กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสมองสบอด บอกกับน้องมวยอีกแล้วทุกคนหลักถ่ายคลิปทุกคน เพราะว่าบ่าวขวัญเพิ่นไปเอาอาหารทุกคน <coughs> วันนี้หัวยองกำลังกินข้าวแล้วทุกคนเลย เลิกงานแล้วก็กินข้าวเดี๋ยว นั่งบนนี้ดีกว่าเนาะ เอามาอ่านก่อนว่าท่านได้ว่าอีหยังทุกคน กอบกราบขอบพระคุณเจคนสวยหลายๆทุกคน เสื้อผ้า ของเจน้องมวยเองทุกคนเพิ่นเก็บมาให้เนาะ <coughs> แต่ก็น้องมวยถ่ายคลิปทุกคน ก็เลยเอามา แกะให้ทุกคนเบิ่งแล้วกันว่ามีอีหยังแหน่เนาะ แล้วก็เพิ่นให้เป็นกับข้าวทุกคนเลย กับข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เนาะตอนเช้า เพราะว่า <coughs> ทุกคน เสื้อผ้าใส่ตั้งแต่ลงมาแต่ทำงาน ตอนนี้ก็ ลงมาทำงานก็สิเข้าสามเดือนเลยทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคนว่ามีหยังแหน่มีเสื้อผ้าของบ่าวขวัญนำอยู่บ่ โย่ งามดีทุกคน เสื้อผ้าเจ๊อะไรนะทุกคนแต่ เสื้อผ้าบ่แม่นเสื้อผ้าแต่เพิ่นเป็นสาวบ่ทุกคน แต่น้ำหนักน้องมวยก็ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเนี่ยทุกคนมันสิใส่ได้อยู่บ่ แต่ว่ามันยืดได้ทุกคน ได้แต่ว่าหัดหั้นแหละเนาะทุกคน งาม <coughs> ว้าว บ่เข้ากับสีคนเลย ขอบคุณเจเพิ่นหลายๆทุกคน เจ เจน้องมวยบ่น้องมวยเห็นงานเองทุกคนเพิ่น ก็เห็นเฮาใส่แต่เสื้อผ้าตัวเก่าแล้วเพิ่นก็เลย เก็บเสื้อผ้าให้เนาะทุกคน ว้า น้องมวยสิกล้าใส่เฮ็ดเวียกว่านี่สิเอาไว้ใส่เมื่อบัดเมื่อบ้านเลยทุกคน งามอีหลี แบบใส่ไปวัดไปหยังก็ได้เลย อันนี้นะสิเป็นชุดนอน ถ้าแต่น้องมวยลงมาสิเข้าสามเดือนนี้ ยังบ่ทันได้ซื้อเสื้อผ้า ซื้อซื้อบ่หลายซื้อคนละชุดสองชุดหั้นแหละทุกคน ก็ พ่อแม่หัวหน้าเพิ่นเก็บมาให้นำมื้อมาทำอิฐนะ บ่แม่นชุดนอนทุกคนชุดอันนี้แหละ งามบ่มีแต่ตัวงามๆทุกคน เสื้อผ้าเพิ่นซักเรียบร้อยแล้วทุกคนหอมจะกินน้ำหอม หอมจะกินน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้องมวยบ่กล้าใส่ทำงานเลยทุกคนเลย <laughs> เสียดายเพราะว่ามันยังงามมันยังใหม่ <coughs> ว้าวลายการ์ตูนงาม ทักลายการ์ตูนอีหยังหรอก นี่ทุกคนไก่สิหอนยามหนาวเลย ใส่แขนยาว อุ่นเลยทุกคน น้องมวยกำลังบอกกับบ่าวขวัญแบบสิ้นเดือนนี้สิให้เจ๊พาไปเลาะตลาดนัดนั่นแหละทุกคนตลาดนัดมีเสื้อผ้าเนาะ เสื้อแขนยาวทุกคนนี้ ลองใส่ดู <laughs> ตัวน้องมวยใหญ่ทุกคน อืมผ้าข้างในมันใส่สบายดี โอ้โห คับเลย คับเลย คับเลยทุกคน คับเลย มันเป็นเสื้อยีนทุกคน เป็นแพร แพรนี่แพรเสื้อยีน แต่ทางในมันก็สิเป็นแพรเลื่อนๆ งามทุกคน แต่ว่ามันขับน้องมวย น้องมวยอ้วน ลอง อันนี้ได้อยู่ทุกคน จะเป็นเสื้อผ้าแต่เจ๊เพิ่นยังเป็นสาวอะไรเนาะ ใส่ ใส่เลนใส่หัว เสียดายทุกคนเลย เสียดายแบบว่าน้องมวย อัน ถ้าใส่โรงงานโรงงานมันก็สิเปื้อนแหละ เก็บไว้บัดเมื่อบ้านกลับบ้านทุกคน กลับบ้านแล้วมาใส่ที่บ้าน ใส่ไปหันไปนี่ เสื้อแขนยาวทุกคน นี่ ได้แล้วเสื้อเฮ็ดเวียก สีแดง เสื้อบ่ควรบ่มีทุกคนเพราะว่ามีแต่เสื้อผู้หญิงเสื้อเจ๊อะไรเนาะ ทุกคน โตดีนะ คล้ายๆเสื้อทัก ใส่ยามหนาวทุกคนพู ได้สองโตเลยคนเสื้อผ้าใส่ยามหนาว โอ้ งามแท้ มันจะอุ่นเลย เสื้อแขน มีแต่ตัวขาบทุกคนเสื้อแขนยาว มันอยากขับ แต่ก็พอนี่ขับแต่ในนี้ เพราะกกแขนน้องมวยใหญ่ ถ้าซื้ออยู่บ้านนี่ห่วยแพงเลยทุกคนเนี่ย หนักหนัก ผ้ากะหนาพร้อมถ้าซื้ออยู่บ้านมีแต่ตัวห้าร้อยนะ อันนี้เป็นกางเกงทุกคน แต่ขาขาดำทุกคนบ่กล้าใส่เลย ใส่นอนทุกคน งามดิ อ่า เหลือไปเฮิงเติบทุกคนจน ได้เจ็ดนาทีแปดนาทียังบ่หมดอยู่ <coughs> อันนี้ก็เป็นเสือทุกคน ลายไม่กระเบือ อุ้มบ่าวขวัญมานะ ส่ง ใส่นอน แค่นี้นี่ ตัวนี้ก็ส่งจ้า ส่งขายาวจ้า ได้ส่งใส่ไปหันไปนี่เลยทุกคน ตัวนี้ก็ส่งค่ะ ตัวนี้คล้ายๆส่งแบบ แบบยังวะ แบบคนท้องใส่ก็ได้เด้ทุกคน นี่นะทั้งทั้งหน้ามันสิเป็นแพรแพรยืด โอ้น้องมวยใส่ได้อยู่ เสือทุกคน ตัวนี้ก็เสื้อจ้า หมดทุกคน <laughs> ตัวสุดท้ายเสื้อแขนยาวจ้ะสุดท้าย ลองอีกเสื้อแขนยาว โอ้ตัวนี้พอดีเลยทุกคนแบบบ่คับนะ คับเกินไป โอเค จบจบจบ มานับเบิ่งทุกคนสิได้จักโตเพราะว่ามีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเด้อบ่มีของบ่าวขวัญทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ สองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก เจ็ด แปดสิบเก้า สามสิบเอ็ด สาวสองโตทุกคน จั่งใดก็ขอบคุณเจ้หลายๆเด้อ เสื้อผ้าเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวพู้นแหละทุกคนเพราะว่ามันโตน้อยเนาะ มีแต่ตัวน้อยๆแหละเพราะว่าเพิ่นตอนนี้ก็ ก็โตไล่เลี่ยกับน้องหมวยแหละทุกคนตอนนี้ แต่ว่ามีมันก็ใส่ได้หมดคุโตเลยทุกคนแต่ว่ามันคับในนี้นักน้อยหนึ่งใส่แขนยาว ส่วนตัวอื่นก็ใส่ได้สบาย น้องหมวยก็สิเลือกเก็บไว้แบบเอาไว้มาใส่อยู่บ้านนะทุกคนเพราะว่าเราบ่อนบ่อนนี้เราทำงานมันก็ ใส่บ่ได้หั้นแหละทุกคนน่ะ ใส่ไปก็มันก็เปื้อนก็เสียดายเอาไว้เมื่อบ้านใส่ ไปหั้นไปนี่ก็ได้ทุกคนน่ะ สิ่งงามๆบ่เข้ากันกับน้องหมวยเลยเสื้อผ้า แต่ทุกคนน้องหมวยสิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เด้อดนๆลงคลิปเทื่อหนึ่งเนาะก็กราบขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ ลงคลิปไปก็อาจจะบ่ถูกใจหมู่ซุผู้ซุคนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดี